สบายดีวันนี้มาพบกับหลิงสาวลาวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หลิงจะมาทดสอบเพื่อนของหลิงและหลานสองคนของหลิงค่ะ ให้เขาอ่านอักษรไทยนะคะ ว่าเขาจะอ่านถูกไหม เพราะว่าเขามีคุณพ่อเป็นคนไทยอ่านได้ไหมและจะพูดได้ไหมนะคะ เราไปทดสอบกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย
เอามาดู
ฮาตชื่อฮาตสิทธิ์ชื่อเล่นคือเจ้า เรียนอยู่ห้องป
โรงเรียน
.2 กำลังเสียงเจงแล้ว แล้วก็28ยังเข้าโรงเรียนแล้ว
อ๋อผม
นี่คือพี่ชายของผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชื่อเล่น
บอกง่าย
ชื่อเล่นชื่อสายน้อยชื่อจริงชื่อคามันเดชเรียนอยู่มสปากเซม.1อะ
โรงเรียน
โรงเรียนมสปากเซ
เออแล้ว
อายุ13 ปี
มีน้ำหนักกิโล
83
เราจะให้เด็กๆอ่านก่อนนะคะ เราจะอ่านตัวอักษรเดี๋ยวจะชิต้าโตใส่บุญเลยนะ
บ่ใช่เลย
เราจะให้เด็กๆอ่านอักษรก่อนนะคะว่าเขาจะอ่านนี่ค่ะ อ่านตัวอักษรนี่นะคะว่าเด็กๆจะอ่านได้ไหม เราจะเริ่มทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ เริ่มคุณเซน้อยอ่านให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายตอคนขอระฆังงองูจอจานสอสิงห์สอช้าง
ซอหยังนานไปบ่ถือกระยาไปโลด
สอช้าง
โซช้างแล้วก็มีอะไร
ขอโข
<laughs> อ่านต่อไม่เป็นไรอ่านผิดอ่านถูกเราเพราะว่า
โขขำ
หมอหญิงหนอหญิงทอทอช้า
อ่านไป
ทอถักทอผู้เฒ่า
อืม
ทอทอเทพดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอผึ้งผาผ่าพอพานพอฟันพอสำภาเฮ้ยพอเถาเลยว่ะมอ <laughs> ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสาราสอสี สอเสือ หอหีบ พระจุภาค ออ่าง ฮอนกฮูก นอนกฮูก
เบิดแล้วเออ
เบิดแล้ว เก่งมากเลย
เจ็บตา
และก็วันนี้หลิงก็มีเพื่อนอีกคนที่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือเพื่อนที่เรียนที่อยู่เวียดนามเหมือนกับหลิงเลย ก็คนที่สอนหลิงนั่นแหละค่ะ ที่สอนหลิงอ่านภาษาไทยในคลิปก่อนๆละค่ะ ก็คือคนนี้ค่ะ เราจะไปฝึกเขาว่าเขาจะอ่านถูกไหมว่าเขาจะอ่านถูกไหมเราจะไปทดสอบว่าเขาจะอ่านถูกไหมคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อทอนครับ มาจากช่อง thoneบ่าวลาว
ยังไม่จำช่องตัวเอง
<laughs> เออ วันนี้จะมาอ่านภาษาไทยให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่า
<laughs> เด็กสองคนนี้อ่านเก่งนะ ส่วนเธอก็อ่านให้เก่งกว่าเด็กนะ สมที่เธอใหญ่กว่าเขา
จะมาอ่านภาษาไทยให้ทุกคนฟังทุกคนดูนะครับ ว่าจะอ่านถูกกี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มเลย กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน สอสิง สอช้าง ซอโซ่ อันนี้ไม่รู้อ่านอะไร หนอวะ หนอ <laughs> หยอ หยอหญิง
ยอ
อันนี้เลย สภาฮะ
ขอพาขอพาขอพา
อ่ะไม่ได้ อ่านบ่เป็น ปอปอถัก ถอฐาน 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 เออ ถอฐาน นางมาโท นะ นางมาโทอะ ทอ ทอโทอะ ทอโท ถอ ถอผู้เฒ่า <laughs> นอ นอน นอเนน เออ ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง หนอหนู บอใบไม้ ปอปลา ฝอผึ้ง นี่อะไรนี่ ฟอผา <laughs> พอพาน ฟอพัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน สอสรา สอ สอฤาษี สอเสือ หอหีบ เดี๋ยวนี้อะไรนะ จุฟาฮะ จุฟาฟอ บ่จักออ่างฮอนกฮูก ครับ ก็อ่านจบแล้วนะครับ ว่า จะอ่านออกเสียงถูกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ <laughs> ก็เพิ่งเคยอ่าน
อ่านเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ละคนก็ อ่านเท่าที่รู้ เพราะว่าก็แอบฝึกแอบอ่านนะคะ
ไม่เคยเรียน
ส่วนมากก็ดูทีวีที่เขาพูดกันใช่ไหม เราถึงพูดได้แต่ถ้าให้
ใช่ใช่
อ่านหนังสือก็อ่านไม่ใช่ใช่ไหม วันนี้เราก็อ่านเสร็จนะคะ ก็มีถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ก็แต่ละคนก็พยายามอ่านให้ดีที่สุดไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถูกใจท่านผู้ชมไหมคะ ก็ช่วยบอกด้วยนะคะว่าพวกเราอ่านผิดตรงไหนบ้างนะคะ พวกเราก็อ่านพยายามอ่านดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ ก็ ขอบคุณเพื่อนของ Ling นะคะ บ้านใกล้เดือนเคียง Ling เอ่ยเลย นี่คือคนที่บ้านใกล้เคียงกับ Ling เลยค่ะ ช่วยเหลือกันมาตลอดก็คือคนนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะ มาจากช่องอะไรเหรอ
มาจากช่อง thoneบ่าวลาว อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายโอยู โอ
ขอบคุณค่ะ
โอ สวัสดี